หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันในช่วงเวลาของรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานีครับวันนี้กับหน้าที่ของนายนพรัตน์ พิผลดำเนินรายการในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่ภารกิจของท่านผู้ว่าการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพลตรีอภิรัตน์ ธรรมนัสผู้ว่าการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้ตรวจติดตามความก้าวหน้าของการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานซ่อมทางผิวจราจรลูกรังกว้าง สี่ เมตรระยะทาง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรครับเพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปตามมาตรฐานงานช่างและเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนในพื้นที่ครับและนอกจากนี้ท่านผู้ว่าการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้ให้คำแนะนำแนวทางของการปฏิบัติงานและร่วมรับประทานอาหารเที่ยงพร้อมกับกำลังพลที่ปฏิบัติงานเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานครับณ บ้านคูลำพันธ์หมู่ที่สี่ตำบลคูลำพันธ์อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีครับไปต่อที่ภารกิจของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยควบคุมหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้นำกำลังพลของหน่วยครับเข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเพื่อการบำเพ็ญบุญถวายเป็นพุทธบูชานับว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เสริมสร้างความสุขของการอยู่ร่วมกันในสังคมรวมทั้งเป็นการจรรโลงและส่งเสริมพระพุทธศาสนาครับโดยมีคุณจำลองเทพพานิชเป็นประธานณ วัดมหาธาตุวรวิหารบนคลองกระแซงอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นข่าวภารกิจของการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในช่วงเวลาของรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารภารกิจการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ
ทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา